ขอต้อนรับนะครับสู่ The Muse of Le Oxi Virtual Life Event ครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล นี่คือพราวของเรานะครับ
มีความฝันว่าวันหนึ่งเนี่ยจะต้องได้มีโอกาสให้พี่วูดดี้ได้สัมภาษณ์ แล้ววันนี้ is the dream come true
ว้าว
เรารู้สึกว่าโอ้โหนี่แหละ คือแบบชีวิตที่เราต้องการมาก ๆ เลยค่ะ ความอิสระทุกอย่างที่เราต้องการที่เราอยากมีที่เราอยากได้ เราทำได้หมดเลยในโรสโกค่ะ
วันนี้ออยเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในจุดของการทำโรสโกมันใช้คำว่าเปลี่ยนชีวิตจริง ๆ สามารถดูแลคนที่เรารักได้ทำให้ partner เรามีรายได้ได้ วันนี้เราเลยรู้สึกว่าถ้าเรารักใคร เราอยากจะชวนให้คนนั้นได้มาอยู่ในวงการของโรสโกเรามั่นใจเลยว่าจะเปลี่ยนชีวิตให้ทุกคนได้ดีขึ้นให้แน่นอนค่ะ
โมได้พิสูจน์ตัวเองแล้วก็ได้เป็นหลักฐานนะคะให้กับผู้คนมากมายที่เขาไม่เคยทำธุรกิจออนไลน์แบบวนมาก่อนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้มันมีความเป็นไปได้ที่นี่นะที่วงการออนไลน์ชื่อว่าโรสโก
สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของพี่เบนเองก็ถือว่ามันไกลเกินฝันของพี่เบนมันมองไม่เห็นเลยว่าเอออนาคตเราจะเป็นไปได้ไหมแต่มันเป็นไปได้กับโรสโกค่ะพี่วูดดี้
เอ่อสำหรับพลอยเนี่ยพลอยอยากเปลี่ยนแปลงหน้าตาครอบครัวตัวเองแล้วก็ชีวิตตัวเอง
ครับ
ให้ทุกคนได้เห็นว่าเราสามารถเปลี่ยน
อืม ครับ
หน้าตาชีวิตของตัวเองได้ ตั้งแต่อายุยังน้อยค่ะ
การที่เราจะเป็นคนที่สำเร็จเนี่ยใครก็เป็นได้ แต่การที่จะทำให้คนอื่นสำเร็จเนี่ยต้องเป็นแบรนด์โรสโคเท่านั้นนะคะที่จะทำได้มาขอขอบคุณจากใจค่ะ
หนูแค่อยากเป็นลูกคนหนึ่งที่เป็นคนที่มีคุณค่าให้พ่อกับแม่ได้ภูมิใจ หนูก็เลยต้องประสบความสำเร็จจากแบรนด์โรสโกค่ะ
สุดยอดมากครับ
The Muse of Le Oxi.
คุณแป้งนวลพรรณ ล่ำซำครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยดีใจมากเลยนะคะ
สวยมาก ๆ นะครับ นี่คือ The Muse
เขินนะคะ
ของ Le Oxi นะครับ
ค่ะ
เหตุผลที่ตัดสินใจมาร่วมงานกับ
ค่ะ
Rose Gold เพราะ
ค่ะ ประทับใจตั้งแต่น้องวาวนะคะ
ครับ
มาเข้ามาหาที่บ้านนะคะ แล้วก็คือเริ่มทำงานตั้งแต่อายุสิบกว่า
ครับ
มันทำให้มีความรู้สึกว่าเราเองก็มีแรงบันดาลใจเหมือนกัน ที่ถูกให้เกียรติได้รับเชิญมาเป็นมิวส์นะคะของ Le Oxi มันมันเป็นการสานต่อความฝันของผู้หญิงด้วยกัน
เออ Le Oxi Serum กับคุณแป้งเนี่ยมันมันเข้ากันยังไงทำไมถึงเลือกพี่แป้งขอชัดๆเลย
เมื่อกาลเวลาฆ่าเราไม่ได้เนี่ย เราก็นึกถึงใครไม่ได้เลยค่ะ <laughs> ต้องเป็นคุณแป้งเท่านั้น บวกกับว่าคุณแป้งก็เป็นไอดอลของเราตั้งแต่เด็ก เราอยากที่จะเป็นโอกาสของคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของ
ครับ
ทุกๆ คนไม่ว่าเขาจะอยู่ใน position ของลูกค้า หรือว่า partner วาวเชื่อเลยว่าไม่ใช่แค่วาวที่ดีใจหรือภูมิใจวาวเชื่อว่าความภูมิใจนี้เกิดขึ้นกับ partner และลูกค้าไม่แพ้ที่วาวรู้สึกเลยค่ะ
สิ่งที่เราสร้างมาตลอดคือเราอยากสร้างความแตกต่างให้กับวงการนี้ ทุกมิติมันจึงต้องแตกต่าง คือเราก็ไม่อยากทำเรื่องที่มันธรรมดา
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่มันไม่ธรรมดา